อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เช้าวันพุธที่ สิบสอง เมษายน หกหก จ้า มาแล้ว มาแล้วค่ะ ย่ามาแล้วจ้า รูซี่ ย่ารูซี่นะคะ ย่ารูซี่ พารวยน้อย พารวย พารวย มามาลูกมากินเร็ว ดูเขาเอิร์ธนะ ก็เขาอินดี้นะ ไก่ก็มายุ่งกับเขานะลูก มาเด้อข้างนอกมาเข้ามากินเด้อ วันละสองสามเข่งก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วนะคะ กวางกินหญ้าน้อยกว่าวัวนะคะ กวางหนึ่งตัวกินหญ้าหนึ่งในสี่ของวัวหนึ่งตัวจ้า เลี้ยงง่ายตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับ ท่านใดที่สนใจแต่ว่ายังลังเลนะคะ ศึกษาดู ดีๆนะคะ ศึกษาดูดีๆ แล้วก็ ทำที่อยู่ให้เขานะคะรั้วรอบขอบชิดแล้วก็ ตัดสินใจได้เลยจ้าว่าจะ รับน้องไปเลี้ยงกี่ตัว เพราะว่าน้องเลี้ยงง่ายมากๆเลยจ้า เลี้ยงง่ายมากๆเลย ค่ะ กินเป็นตะแสบ พารวยนี่แม่เพิ่นนะจ๊ะตัวหน้า ตัวหน้านี่แม่เพิ่นจ้ะ พารวย พารวยเอ้ย พารวย บักลาเคยละยำคือค่ะ นี่จ้ะ จ้ะ พารวยก็กินหญ้าเป็นละเด้ค่ะพี่น้องนี่เด้ พารวยได้ค่ะนี่กินหญ้ายับจับจับจับอยู่นี่ ใช่ไหมอินดี้ อินดี้มี เอฟ ซี บอกว่าอินดี้รูปหล่อมากเลย อินดี้ตัวผู้สลัดเขาปีละครั้งนะคะ สลัดเขาปีละครั้งจ้า แล้วก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะคะ ค่อยๆยาวขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็จะ ใหญ่กว่าปีที่แล้วจ้าความใหญ่ของเขา อินดี้ อินดี้ จะสำหรับท่านที่สนใจจะเลี้ยงกวางนะคะคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยจ้าหรือว่ามีอะไรสงสัยหรือว่า จะขอคำแนะนำหรือว่าปรึกษาเรื่องอะไรนะคะเกี่ยวกับกวางกับแพะก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยจ้า หรือถ้าไม่สะดวกต้องการโทรก็อดัมฟาร์มศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่งจ้า ข้างนอกยังไม่เข้ามาอีกสามตัว มาลูกมากินเร็วๆเพื่อนเขาจะกินหมดก่อนเด้อ เอาหยาเขามาใหม่ๆนี่ยืนกินอยู่ค่ะพี่น้อง กินไปกินมาจังน้อยนี่กะ อิ่มก็เริ่ม นั่งกินนอนกินเนาะค่ะกินไปกินมาจะข้าวนี่ มือว่านนี่ต้องขออภัย เอฟ ซี ที่รอชมคลิปเนาะจ้า เพราะว่าเมื่อวานไปธุระมาค่ะก็เลยได้ลงคลิปช้าเมื่อวาน วันนี้เข้าสู่ระบบเดิมแล้ว พารวยกินหญ้าค่ะ พารวยกินหญ้า มี สำหรับท่านที่จะเลี้ยงนะคะมีแปลงหญ้าก็สะดวกตรงนี้นะคะ ตัดมาให้แล้วก็อยู่ได้ทั้งวันเลยเราจะทำธุระอย่างอื่นแล้วก็ได้เลยค่ะ ปล่อยให้เขาอยู่เขาก็จะกินของเขาอย่างนี้จ้ะ กวางก็คือ อาหารห้ามขาดแค่นั้นค่ะ มีอาหารให้กะอยู่ได้เบิดมือเลยค่ะพี่น้อง อืม อยู่ได้ทั้งวัน เมื่อวานพารวยครบหนึ่งเดือนนะคะ ไอตัวเล็กครบหนึ่งเดือนพารวยเอ้ย จะใหญ่กับเขาบ่ลูกเอ้ย พารวยจะใหญ่บ่ค่ะพี่น้อง เป็นตัวน้อยๆจอยๆจังใดบุ แล้วสิใหญ่ให้อยู่บ่ค่ะพารวยนี่ <laughs> ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูเด็กๆฟาร์มอดัมฟาร์มนะคะ จังน้อยกับสูบอัน สูบน้ำมาใส่แอ่งหน่อยๆไว้ค่ะ มือ ก้อนมือก้อนนั้นให้ไอ้แม่โคมาขุด ขุดหมองมันพะโล่งเหรียญน้ำให้ไหมจ้า ปล่อยน้ำใส่ค่ะพี่น้องมาที่นี่ กวางเป็นกวางก็มากเล่นน้ำด้วยจ้า เสียดายว่าของเราไม่มี สระน้ำให้กวางเล่นนะคะ เราก็ได้ขุดอันเล็กๆไว้ให้ กวางเล่นน้ำจ้า พารวย ตัวนี้แม่เพิ่นจ้ะนี่ นี่แม่พารวยจ้ะ คนนี้แม่พารวย ส่วนคนนั้นเป็นพารวย สำหรับท่านที่ต้องการเห็นพารวยกินหญ้านะคะ พารวยกินหญ้ากับกับกับอย่างนี้ละครับผม พารวยนะครับนี่ไปละ ไปละ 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 มีคนมาซื้อหญ้าอีกแล้ว เหตุผลที่ได้ปลูกหญ้าเยอะก็คือ หญ้าไม่พอกันนะคะ พี่น้องเพื่อนบ้านไกลเลื่อนเคียงเพิ่นขอปั่นเนาะค่ะขอซื้อ กะปั่นให้เพิ่นจ้า บางคนเพิ่นกะมาเกี่ยวเอาเนี่ยอยู่เพิ่นกะมาเกี่ยวเอาเลยค่ะ ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องไม่ให้กวางของเราอดนะคะ จะอดหรืออิ่มเราจะยิ้มให้กัน นี่ อิ่มตืดๆเลยแม่ของพารวยนะคะคนนี้ อิ่มตืดๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยจ้า ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ